ในทางวิทยาศาสตร์ สิ่งของถูกจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต แต่คุณจะแน่ใจได้ยังไง ว่าสิ่งของที่คุณซื้อมาเพื่อตั้งโชว์นั้น จะไม่มีชีวิตเช่นกัน เรื่องเล่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริง โปรดปิดไฟเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ผู้พิสูจน์ความหลอนในวันนี้คือ คุณป๋องกพลทองพลับ และตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก การ์ตูนผีเล่มละบาทเรื่อง ตุ๊กตาผี
เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เกิดกับผมเอง เมื่อ4 ปีที่แล้ว ครับโดยเกิดขึ้นที่บ้านของพี่ชายผมเองนะครับที่จังหวัดชลบุรี ครับตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงของลองวีคเอนด์พอดีผมกับแฟนก็เลยมีไอเดียว่าจะไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็เลย เดินทางไปประมาณวันศุกร์ ก็มี plan ว่าจะอยู่สัก ถึงวันจันทร์นะครับก็จะค้างกับเขาสักประมาณ3 คืน ทีนี้ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยเขาจะอยู่เป็นลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์4 ชั้น ชั้นล่างเขาก็จะใช้ทำงานทั่วไปนะครับชั้น2เขาก็จะเหมือนกับเป็นที่เก็บของเขานั่นแหละ ชั้น3เขาจะพักอาศัย ส่วนชั้น4แต่ก่อนมันเป็นชั้นเก็บของเขาก็ renovate ทำเป็นเหมือนกับ ห้องนอนอะไรแบบนี้เพื่อที่จะแบบว่าสมมติว่าญาติหรือว่าเพื่อนมาเนี่ยก็จะได้พัก ชั้น4ครับ ตอนนั้นที่ผมไปกับแฟนเนี่ย ก็คือไปประมาณเย็นวันศุกร์ละ ก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าโอเคนะคุณก็ไม่ต้องไปพักโรงแรมหรอกก็สามารถที่จะไปพักชั้น4ได้เลยเพราะว่าผม renovate ห้องใหม่ จากห้องเก็บของเขาก็ทำเป็นห้องนอนแบบนี้ ครับ ผมก็บอกโอเคก็ดีสิผมจะไม่ต้องเสียเงินหรือว่าเสียเวลาเงี้ย เย็นวันศุกร์นั้นเราก็ไปทานข้าวกันก็กลับมาประมาณสัก4 ทุ่มได้ ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าโอเคคุณ ขึ้นไปนอนก่อนก็ได้นะผมจะดูข่าวดูหนังอะไรอยู่ที่ชั้น1แบบนี้ผมก็โอเคครับได้เลยแต่ขึ้นไปก่อนนะ นี่จังหวะที่ผมเดินขึ้นไปเนี่ยเขาก็ทักผมเขาบอกว่า คุณเดี๋ยวก่อน ถ้าคุณขึ้นไปนอนเนี่ยนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเสียงกุกกุกกักกัก อะไรเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจหรอก ผมก็เอาเสียงอะไรกุกกุกกักกักเขาบอกว่าห้องเนี่ยมัน renovate ใหม่เฟอร์นิเจอร์อะไรที่ทำมันก็มาใหม่อาจจะเป็นพวกไม้พวกอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะมีเสียง ไม้ลั่นหรืออะไรก็ได้ไม่ต้องไปสนใจผมก็โอเคได้มันก็ไม่มีอะไรนี่โอเคนอนได้แบบนั้นผมก็ขึ้นไปนอนพอถึงข้างบนปุ๊บก่อนที่เราจะนอนเราก็ต้องอาบน้ำก่อน ผมก็ลงมาอาบน้ำทีนี้ห้องน้ำแต่จะอยู่ชั้น3จังหวะที่กำลังอาบน้ำอยู่เนี่ย ก็รู้สึกได้ว่าเหมือนแบบ คือมันจะเป็นประตูห้องน้ำมันก็จะมีกระจกอยู่ตรงกลางบานประตู ก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอก แล้วเราก็เห็นเงาเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีคนเดินอยู่ ใจก็เข้าใจว่าเอ๊ะว่าเป็นแฟนเราจะมารออาบน้ำ หรือว่าเป็นพี่ชายก็ไม่รู้ใช่ไหม ผมก็อาบน้ำอยู่สักพักหนึ่งอ่ะลูกบิดประตูมันดังกึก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 เหมือนมีคนพยายามที่จะเข้ามาในห้องน้ำ ผมก็อาบน้ำอยู่ผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ กดแต่ใจเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเขาท้องเสียหรือเปล่าหรืออะไรใช่ไหมผมก็รีบเปิดประตูออกมา ปรากฏว่ามันไม่มีใคร
ครับ
ผมว่ามีใครพูดผมว่าเฮ้ย พี่ผมเขาล้อเล่นหรือเปล่าแต่ว่าผมมองไปเนี่ยเขายังดูทีวีอยู่เลย
อืม
แล้วจังหวะถ้าเกิดสมมติว่าคนบิดลูกบิดเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ถ้าเขาหยอกผมนะก็จะวิ่งลงไปนะมันเป็นไปไม่ได้ใช่ผมก็มองขึ้นไปชั้นสี่แฟนผมก็ยังอยู่ข้างบน
อืม เนาะอืม
ทีนี้ผมใจผมคิดว่าเฮ้ยชั้นล่างเนี่ยมันมีประตูข้างหลังใครมันขึ้นมาหรือเปล่า ใจก็คิดว่าเป็นขโมยกระโจรใช่ไหมผมก็ เดินดูที่ชั้นสามก็ไม่มีใคร ผมก็เข้าไปอาบน้ำต่อไอ้คุณก็ประตูมันอาจจะไม่ค่อยดีอะไรแบบเนี้ยก็เข้าไปอาบน้ำปกติ สักพักนึงผมก็ขึ้นไปชั้นสี่
ครับ
ก็แฟนผมก็กำลังจะลงมาอาบน้ำต่อใช่ไหม ผมก็ถามว่าเมื่อกี้คุณลงไปหรือเปล่าชั้นสามเนี่ย เขาบอกเปล่าเลยเขาก็รอเราอาบน้ำอยู่
อืม
ก็แล้วมันอะไรวะ คือห่วงเรื่องความปลอดภัยว่าผมงั้นคุณลงไปอาบเลย เดี๋ยวผมจะลงไปอ่านหนังสือข้างล่างคือชั้นสามมันจะมีโต๊ะอ่านหนังสือ
ครับ
ผมก็กลัวว่าใครมันเข้ามาหรือเปล่า พอแฟนผมอาบน้ำเสร็จเราก็ขึ้นไปนอนชั้นสี่ ทีนี้พอเวลาจะนอนตอนนั้นมันก็ประมาณเที่ยงคืนนิดๆแล้ว ก็ปิดไฟนอนแต่ทีนี้เวลาที่นอนที่ทาวน์เฮาส์หลังเนี้ย ถนนนั้นมันจะมีไฟ
ครับ
ตอนแรกที่ปิดไฟปุ๊บว่ามันมืดหมดเลยแต่สักพักตาเราจะปรับแสงได้
อืม
ทีนี้ผมก็เห็นมันก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วแฟนผมก็ชอบเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็นอนอ่ะคือแบบนั้นผมขี้หนาวผมก็จะห่มผ้า พอนอนไปผมก็เริ่มหลับแล้วล่ะตอนนั้น ตื่นขึ้นมามันเหมือนกับ สะดุ้งตื่นขึ้นมามันมีเสียงกุกกุกกักกัก อย่างที่พี่ชายผมบอกเลย ผมก็เฮ้ยเสียงอะไรวะกุกกุกกักกัก ผมก็งัวเงียก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยมองไปตรงปลายเท้าซึ่งมันจะมีนาฬิกาอยู่อะมันประมาณตีหนึ่งกว่าแล้ว
อืม
สักพักนึงผ้าห่มที่ผมนอนอยู่มันเหมือนกับถูกดึงเลื่อนลงไปข้างล่างเฮ้ย
อืม
แฟนผมดึงเหรอผมก็ดึงกลับมาใหม่ สักพักหนึ่งนอนจะหลับเอาอีกแล้วดึงอีกแล้ว
อืม
ผมก็เอ๊ะ อะไรเนี่ยผมก็ดึงกลับเข้ามาอย่างเดิมเนี่ยคือว่าด้วยความแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมดึงยังเลย
ครับ
สักพักหนึ่ง มันก็มีเสียงแบบ ผมก็เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย คือก็นึกว่าแฟนผมกรนนะแต่ว่าถ้ากรนมันก็ต้องกรนนานแล้วถูกไหมครับมันก็เอ๊ะเสียงอะไรวะ ทีนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆผมก็เอ๊ะ ผมก็นอนไม่ได้แล้วทีนี้ก็ต้องแบบลุกขึ้นมาดู ว่ามันมีอะไร ทีนี้สังเกตว่าเสียงเนี่ยมันมาจาก ปลายเตียง พอมองไปปุ๊บ ภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นเงาดำ เป็นเงาดำเหมือนเป็นคน รูปร่างแบบ คือแขนขาที่มันยาวเนี่ยนะแล้วความดำของมันเนี่ยมันดำกว่าสเกลของห้องอะด้วยความมืดของมันเนี่ยรู้ว่ามันเป็นเงาอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าความสูงของมันเนี่ยเกือบจะถึงเพดานห้องอะ
ครับ โอ้
โอ้โหมันสูงมากเลยผมก็เฮ้ย ก็เรามองไปนั่นมันอะไรวะด้วยความแบบ ความสงสัยบวกความกลัวเลยแล้วมันก็มีเสียงแบบเนี้ย สักพักยังไม่ทันลุกขึ้นมาเลย ไอ้เงาดำตัวเนี้ยมันก็กระโดดขึ้นมาคล่อม
เหรอ
ผมขณะที่นอนอยู่อะ
เออ
พอคล่อมปุ๊บเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สักพักถึงไอ้เสียงมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆมือข้างนึงมันจับมือข้างคือมันล็อกแล้วทีเนี้ย ตอนนั้นผมก็พยายามดิ้นเฮ้ยมันอะไรวะ แต่เหมือนกับเราไม่มีแรงเลยเฮ้ยคือแล้วแรงมันมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้เงาดำตัวเนี้ยพอมันจับนี้เราเสร็จปุ๊บมืออีกข้างนึงของมันมันจับเข้าที่นี่เลย
เหรอ
จับเข้าที่คอแล้วมันก็
อุ้ย
อ้าวเหมือนก็บีบเราแล้วเฮ้ย ตอนนั้นผมพยายามจะดิ้นนะแต่ว่ามันดิ้นไม่ได้เหมือนแบบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วเริ่มจะหายใจไม่ออกแล้ว ตาก็ได้แต่มองแฟนที่นอนอยู่ข้างๆอ่ะ
เออ
แต่เขานิ่งเลยเขาหลับไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
ใช่ผมก็เฮ้ยอะไรวะทำไงดีวะเนี่ย คือปกติผมไปบ้านหรือไปพักที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมจะมีหลวงปู่ทวดผมจะห้อยอยู่ด้วยแต่ทีนี้เวลาเรานอนเนี่ย
อ่า ครับ
เราจะมาใส่ผ้านอนที่มันอึดอัดอะผมก็ถอดไว้ที่หัวเตียง
อื ม
ทีนี้พอมันบีบเราเรื่อยๆบีบคอเราเรื่อยๆแล้วมันก็ส่งเสียงแบบนี้ออกมาเนี่ย ใจผมก็คิดถึงหลวงปู่ทวดแล้วทำไงดีวะหลวงพ่อช่วยด้วยแบบเนี้ย
เออ ครับ
ผมก็พยายามรวบรวมแบบฮึดสุดท้ายอ่ะ คว้าพระที่หัวเตียงมาแล้วผมก็มาวางไว้ที่อกตรงที่เขาบีบคอเนี่ย ไอ้เงาดำที่ว่ามันปล่อยมือเลย
เหรอ
มันปล่อยมือเสร็จแล้วเหมือนมันจะลุกอ่ะ จังหวะนั้นเราเริ่มมีแรงแล้ว ผมก็ลุกพรวดขึ้นมาเลยแล้วผมก็เปิดไฟ
เออ
ปุ๊บไฟสว่างทั่วห้องเลยผมก็เฮ้ย อะไรวะเนี่ยผมก็โวยวายขึ้นมา แฟนผมที่นอนอยู่อ่ะเขาก็ตื่นขึ้นมาไง
ครับ
บอกพี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะเป็นอะไร ทำไมโวยวายอะไรดึกแล้วตอนนั้นดูนาฬิกาเนี่ยมันก็ประมาณ
อืม
ตีหนึ่ง กว่าแล้ว
ครับ
ผมก็ตกใจเหงื่อแตกพลั่กเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่รู้ว่ามันต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆแล้วมันต้องเป็นผีแน่นอนอ่ะหรือต้องเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
อื มเนาะอืม
คือก็ไม่อยากให้แฟนกลัวด้วยเพราะเขามาครั้งแรก
อืม
เราก็บอกว่าอ๋อพอดีฝันร้าย
ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรว่าเอาพี่ไม่มีอะไรก็นอนเถอะเขาก็นอนต่อ แต่ผมนอนไม่ได้ละ ผมรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วว่า
เออ
ก็เอาแล็ปท็อปมาพิมพ์งานอะไรไปจนถึงเช้าเลย
ครับ
ทีนี้พอถึงเช้าสักประมาณ8 โมงอ่ะ ผมก็เดินลงไปข้างล่าง
อืม
ตอนนี้พี่ชายผมเขาทำงานอยู่เขาก็มองผมมาเดินลงมาผมก็เดินลงมาเขากินกาแฟอยู่
ครับ
พอผมลงไปนั่งปุ๊บผมก็เพลียๆเลยแบบโอ้โหไม่ได้นอนอ่ะเขาก็ถามผมว่าเป็นไงคุณเมื่อคืนนอนสบายดีไหม
อืม
ผมก็บอก โอ้โหเมื่อคืนเจออะไรก็ไม่รู้ว่าผมก็เล่าให้เขาฟังแบบเนี้ย เขาก็มองหน้าผมเขาบอกเอ้า
อืม
คุณเจอเหมือนกันเลย
เออ
อ้าวผมว่าอ้าวทำไมอ่ะมันมีอะไร แล้วคุณตอนผมขึ้นไปคุณพูดแปลกๆอ่ะไอ้กุกกุกกักกักเนี่ยเหมือนที่คุณบอกเลยแล้วก็มีลักษณะของไอ้เงาดำๆเนี่ย
อ่า
เขาก็บอกเดี๋ยวคุณมานั่งก่อนมานั่งกับผมก่อนเขาก็เรียกผมมานั่งเขากินกาแฟอยู่เขากินกาแฟก่อน แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า ผมเนี่ยเจอมันมาแล้ว คือเป็นเงาดำๆใช่ไหมตัวสูงๆ
ครับ
ผอมๆ
อืม
เขาบอกเขาเนี่ยเจอมาเมื่อ3 วันก่อน
อ๋อ
บ้านหลังเนี้ยพี่ชายผมอยู่คนเดียวนะ
ครับ
เขาบอกเขาก็เห็น เงาดำตัวนี้แหละมายืนที่ปลายเตียงเหมือนกัน
อืม
เขาก็เหมือนกับตกใจเหมือนผมเลยแต่ว่าเงาดำตัวเนี้ยกระโดดขึ้นไปเหยียบที่อกก็เลย
โห
เหยียบที่อกแล้วก็เหมือนกับ เหยียบจนแบบเขาหายใจไม่ออกอ่ะ
อืม
เขาเปิดทำยังไงแล้วผมก็สงสัยอ้าวแล้วคุณรอดมาได้ยังไงอ่ะเขาบอกว่า ส่วนตัวเขาเนี่ยเวลาเขาอยู่ที่ชลบุรีเนี่ยเขามีพระอาจารย์ที่นับถือใช่ไหมเขาบอกตัวคุณเนี่ยมีกวนอูอยู่ในตัว
ครับ อืม
มันก็ว่ามีอะไรอยู่ในตัวแหละเป็นที่คอยคุ้มครองเนี่ย ตอนนั้นเขาก็นึกถึงแบบกวนอูเขาจะเรียกว่าอากงนะ
อืม
อากงช่วยด้วยอากงช่วยด้วยแบบเนี้ย ตอนนี้เขานึกถึงเทพกวนอูเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับเงาดำที่เหยียบเขาอยู่เนี่ย มันก็เอาขาเนี่ยออกก็คือเลิกเหยียบอ่ะ
อืม
แล้วมันก็ลงไปจากเตียงแล้วมันก็หายไปเลย
ครับ
ทีนี้ตอนที่เขาลุกขึ้นมาได้เนี่ย ปกติเขาจะมีกวนอูที่เขา
อืม
ห้อยที่คออยู่แล้วแต่เขาไว้ที่ชั้นสอง เขาก็รีบวิ่งออกไปจากห้องนอนเขาน่ะแล้วก็รีบไปคล้องกวนอูตัวเนี้ย แล้วเขาก็บอกอุ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
มาไงวะทีนี้เขาก็ เวลาเขานอนทุกครั้งเขาก็ต้องคล้องกวนอูตัวนี้ตลอดเวลาเลย
อืม
แล้วผมบอกเอ้าแล้วยังไงวะแล้วคือมันคืออะไรนะไอ้เงาดำที่ว่าใช่มันมาจากไหนแล้วผมก็ไม่ใช่ว่าบ้านนี้หลังนี้ผมไม่เคยมาผมเคยมาก็มาอย่างที่บอกแล้วเดือนละครั้งหรือว่าถ้า
เออ แล้วมันมาจากไหน อืม ครับ
ยุ่งๆอาจจะแบบว่า2 เดือน3เดือนครั้งหนึ่งแบบเนี้ย
ครับ
ผมก็ไม่เคยเจอนะว่านั้นมันมายังไงอ่ะผมก็ถามพี่ชายผม
อืม
เขาก็บอกว่า คุณอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวคุณมาที่ห้องนอนผมสิเขาก็ชวนผมขึ้นไปที่ห้องนอนเขาชั้นสาม พอเขาเปิดประตูออกมาเนี่ย เขาก็ชี้ไปที่ ชั้นวางของของเขาครับ แล้วเขาก็ชี้ไปที่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง
อืม
เขาบอกมันเหมือนไอ้ตัวนั้นไหม โอ้โห ผมนึกในใจตอนนั้นโอ้แม่เจ้าพระสังฆราช ผมมองไปเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาไม้ตัวยาวๆ
อ่าอ่าอ่า
และลักษณะคือเหมือนกับที่ผมเจอเลย
ครับ
แต่เพียงแต่ว่ามันสเกลมันใหญ่ แต่ว่าที่ผมเห็นอยู่เนี่ยที่ชั้นเนี่ยมันตัวประมาณเท่านี้
อืม แล้วมันคือตุ๊กตาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่า
เอ้า
เขาไปซื้อมาจากตลาดนัดเป็นร้านขายของเก่า
ครับ
เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยพี่ป๋องอยากจะเห็นไหมล่ะว่าตุ๊กตานี่เป็นไง
เดี๋ยวพี่จอร์ดอย่าบอกว่าเอามา
ใช่แล้วครับ
พูดเป็นเล่น
ผมมาเพื่อพี่ป๋องโดยเฉพาะเลย
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวพี่ชายคุณโอเคไหมอะ
ก็ผมให้เขาส่งมา
เหรอ
เมื่อ 2-3 วันนี้ส่งมาที่คอนโดผมยัง
ครับ
ไม่กล้าขึ้นห้องเลยครับผมก็ไว้ที่ ด้านล่างก่อนแล้ว
มาแล้วจอร์ดเอามาทำไมอะคือ
ก็เอามาให้ดูเพื่อพี่ป๋องอยากจะได้ไปเพราะว่าเห็นพี่ชายผมบอกมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเจ้าของแล้วล่ะ
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะฮะก่อนจะเอาของมาคืออันเนี้ยมันเป็นของที่พี่ชายซื้อมาจาก
ใช่ครับ เขาไปที่ตลาดนัดแล้วมันจะเป็นร้านขายของเก่า
ครับ
พอเขาไปเห็นเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่รู้เขาบอกมันถูกชะตาเขาก็เลยต่อทีนี้ตอนที่ถามที่ร้านเนี่ยเขาบอก 3,500 แต่ร้านมันจะเลิกแล้วล่ะ
ครับ อ่า
มันจะวายแล้วเขาก็บอกว่า 1,500 ได้ไหมล่ะคือเขาไปต่อเขา
อ๋อ
เจ้าของร้านก็บอกว่า อ่ะเอาไปเถอะ
ครับ
มันก็ได้เวลาหาเจ้าของใหม่แล้วล่ะแล้วก็หัวเราะ
อ่า
มันก็แปลกๆอะผมก็เอาแล้วคุณไปซื้อมาได้ไงเขาบอกแล้วตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเอามาวางเนี่ยคืนแรกเขาไว้ข้างล่าง
ครับ
มันก็มีเสียงเหมือนคนมาบิดลูกบิดแต่ก็
อ่า
แล้วก็มีเสียงเหมือนเล็บกับขู่ประตู พอวันที่สองเนี่ยที่เขาเล่าให้ฟังก็คือขึ้นมาเหยียบเขาเลย
อ่า ครับ
ทีนี้เวลาเขานอนเนี่ยเขาจะต้อง ใส่เทพกวนอูของเขาเนี่ยตลอดเวลาเลยแต่ผมถามว่าแล้วคุณใส่เทพกวนอูเนี่ยแล้ว
อ่า
วิญญาณเรื่องเงาจะยังออกมาไหมเขาบอกมันก็มาว่ะแต่มันอยู่ปลายเตียงมันทำอะไรเราไม่ได้เหมือนมันมองดูเราอะทีนี้ผมถามเอ้า
อืม อ๋อ
แล้วคุณไม่กลัวเหรอเขาบอกว่า
ใช่
ตอนนี้ผมใช้ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อปากแดงเนี่ย คล้องมันอยู่ทีนี้พอเขาคล้องปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่เห็นแล้วไม่เห็นเงาตัวนี้แล้วเหมือนมันคงจะอยู่ในหุ่นนั่นแหละ
อืม ครับ อืม
ทีนี้ผมก็บอกว่าโอ้โหวันนี้มันน่ากลัวนะคุณแล้วถ้าวันห้นึ่งท้าวเวสสุวรรณหลุดออกมา
โอ ครับ
แล้ว วันไหนคุณไม่ได้ใส่เทพกวนอูแล้วทำไงอ่ะคือตอนนี้เขานอนก็ต้องใส่พระตลอด
ลา
ใช่แล้วนับจากวันที่เขาซื้อมาถึงวันนี้มันก็4 ปีแล้ว
นี่คือ4 ปีแล้ว
ใช่ เขาก็ยังอยู่แต่ว่าเขาก็คล้องตลอดเวลาทีนี้เวลาเนี่ยให้เขา
ครับ
ส่งมาให้เนี่ยเขาก็คล้องพระมาด้วย
อ๋อ
แต่สังเกตว่ามันจะออกมาตอนกลางคืน
เหรอฮะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้กลางวันอยู่นะไม่มีอะไรนะขอดูหน่อยพี่จอร์จ
แต่ผมก็คล้องอยู่ครับผมอยู่
เหรอ
ครับผมที่ผม
อ่ะผมรบกวนหน่อย ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชม อ่ะ พี่จอร์จหยิบได้เลย อ๋อคือพี่ชายไปเจอตามตลาดนัดแล้วก็ชอบไปขอมือสอง
ใช่ครับผม
อ๋อผมเคยเห็นแบบนี้
ครับ
อ๋อเหรอ
แต่นี้ผมต้องห้อยพระไว้ด้วยนะครับเพราะว่าก็บอกทีนี้ถ้าเกิด ทางพี่ป๋องสนใจอาจจะเอาไปที่บ้านก็ได้
อืมผมไม่ได้แนวนี้ครับผมแนะนำพี่จอร์จ
ครับ
ควรจะไปให้พี่ตะของอาถรรพ์
อ๋อได้ครับ
คนนั้นเขาชอบเก็บของแบบของมีประวัติอะไรเงี้ยของที่มีเรื่องราวที่มันลึกลับลี้ลับอะไรแบบนี้เดี๋ยวนะผมเคยเห็นตามตลาดนัด
อื ม ครับ ใช่
ในความรู้สึกผมอ่ะวัสดุเนี่ยมันน่าจะทำมาจากไม้ ผมเข้าใจเองไม่แน่ใจจอเราคุยกันเนาะ
ครับ
นะครับลักษณะของแบบเขาเนี่ยเข้าใจว่าเป็นงาน ทางบาหลีป่ะ
ผมไม่รู้เลยเขาก็
เนาะเหมือนไปทางพวกบาหลีเนาะ แต่ผมเคยเห็นตามตลาดนะตามสวนจตุจักรอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้บอกจอร์จบอกทุกคนก่อนว่า
อืม ครับ
ไม่ได้อะไรจะแบบนี้ทุกชิ้นนะ
อืม
มันแล้วแต่ว่า บางชิ้นมันอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้แต่ชิ้นนี้ตามความเชื่อของพี่ชายของจอร์จเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างสิงอยู่ในนี้
ใช่ อืม ใช่วันที่ผมไปพักกับเขาเนี่ยเขาก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะเขาก็เลยเอาพระเนี่ยออกเลยผมก็เลยเจอเลย
ครับ อืม ครับ อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมยังอยู่เขาอีก2 คืนใช่ไหม
ครับ
ผมบอกคุณ คล้องกลับไปอย่างเดิมดีกว่าเพราะผม
อืมครับ
คงจะนอนไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าเขา เอามันออกไปแบบเนี้ย
ผมเคยเห็นมันน่าจะเป็นแบบ เหมือน ตุ๊กตาแต่งบ้าน
ใช่ตอนที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันเป็นอาร์ตนั่นแหละ
ครับงานออกอาร์ตหน่อย
แล้วเขาชอบ แล้วเขาชอบเก็บพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับแต่พอมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยเขาก็เอ๊ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่
นะครับถ้าเป็นไปตามความเชื่อที่พี่ชายของจอร์จเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
สิ่งที่อยู่ในหุ่นเนี้ยหรือตุ๊กตาตัวเนี้ย
ครับ
คิดว่ามันคืออะไรอ่ะ
เขาบอกมันเหมือนจะเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างนะเพียงแต่ว่าพวกนี้มันจะต้องอาศัยอะไรสักอย่างในการสิงเข้าไปอยู่
ครับ อืม ครับ
ครับ
ซึ่งวันที่จอร์จเห็นหรือว่าพี่ชายเห็นในบ้านหลังเนี้ยที่ชลบุรีเนี่ยก็ลักษณะแบบนี้เลย
แบบนั้น ครับ ครับ ใช่ผมเห็นครั้งแรกผมตกใจเลยใช่เลย
เหรอแบบนี้เลย
ใช่ ใช่แต่เพียงแต่ว่าสเกลมันจะแบบโอ้โห
สูงแบบติดเพดาน
ใช่ ใช่ครับ
โอ้
เจอแบบนี้นะผมก็ เฮ้ยทำไมคุณไม่เอาไปทิ้งก็ล่ะหรืออะไรแบบนั้นเขาก็บอกว่าถ้าเอาไปทิ้งแล้วคนเก็บได้เป็นไงอ่ะคน มันก็จะไปเป็นภาระคนอื่นเขาหรือเปล่า
ครับ
อย่างนั้นนะผมว่าเออคุณอาจจะไปให้พระไหมหรือยังไง
เออ
เอออะไรแบบนั้นนะผมก็ที่เขาเอาไม่เป็นไร ในเมื่อเขา คล้องท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้ได้เนี่ยแล้วมันไม่มีอะไรก็ตั้งมันไว้แหละ
อื
แบบนั้นผมก็เอ๊ะ
ม
เนี่ยบางทีก็ต้องหาอะไรติดไว้กลัวมันจะหลุดออกมา
ครับ แต่ผมไม่รับทีมงานไม่เอา
ครับ
พี่จอก็เอากลับถูกไหม
ใช่ก็ผมก็คงแพ็คส่งกลับไป
แพ็คแล้วคืนส่งพี่ชายไป
ใช่
ซึ่งพี่ชายก็จะเก็บไว้เหมือนเดิม
ครับผม
ไม่ทิ้งไม่อะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าหาพระหาอะไรมาคล้องไว้หน่อย
ใช่ใช่ ก็เนี่ยครับคล้องอยู่ได้เลย
จะได้ไม่ให้วิญญาณที่มีอยู่ในเนี้ย
ใช่
มันออกมาเพ่นพ่านใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ใช่บอกแล้วถ้าคุณไม่คล้องเขาบอกแต่คืนนั้นก็ไม่ต้องนอนเลยครับ
อันนี้เป็นความเชื่อนะผมบอกก่อนนะนี่เป็นความเชื่อ
ใช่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 เป็นความเชื่อ
นะครับเดี๋ยวหลายคนที่เป็นคนเล่นของเก่าเล่นของมือสองจะแบบเฮ้ย
อือฮึ
มันมีอะไรติดแบบนี้หรือเปล่าคงไม่ได้ทุกชิ้น
ครับ
นะครับ100 ชิ้นมันอาจจะมีอะไรแบบนี้สัก1 ชิ้น2 ชิ้น
ใช่
ฉะนั้นคือมันอยู่ที่ดวงเราด้วยว่าจะไปเจอของอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ ความคลิกกันก็ได้บางทีครับ
เนาะ นะครับ เรื่องนี้แปลก
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีความน่ากลัว ประสบการณ์ที่ไปพักบ้านพี่ชายที่ชลบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเจอบางสิ่งบางอย่างเข้าซึ่งก็ คือเจ้านี่แหละ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
เรื่องนี้ส่วนตัวผมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวครับมันก็จะมีความอินแล้วก็มีความสนุกแล้วก็มีความตื่นเต้นเมนมันก็คือมันมีของมาด้วยซึ่งจอร์จบอกอย่าเอาของนี้ให้พี่ป๋องแต่ผมก็ไม่กล้ารับนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าของสิ่งนี้ให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะกล้ารับหรือเปล่านะครับเรื่องก็สนุกแล้วก็ยังมีหลักฐานให้เห็นด้วยผมให้5หลุมครับ